กำลังเดินทางไปทางช้างเผือก ว้าว วิเศษจัง ว้าว อวกาศกว้างใหญ่จัง เร็วเข้าไปอีกสิ ไปสำรวจจักรวาลกัน
ไปกันเลย ว้าว อวกาศสวยจัง เร็วเข้า เย้
ฮะ มีแต่ยานอวกาศ ยิงกันลบฮะฮะ
โจมตี ใช้ม่านกรอกคุ้มครองยาน
อ่าเร็วขึ้น เร็วขึ้น ว้าว เร็วสุดๆเลย ไปต่อ อย่าหยุด อวกาศกว้างใหญ่จังเลย ว้าว สวัสดีมนุษย์น้อย มนุษย์เต่าสวัสดีจ้า
ไปด้วยกัน
อวกาศสวยจัง
ใช่ ฉันเป็นหัวหน้า
ว้าว ไปไหนต่อ ว้าว อวกาศสวยจัง ใกล้จะถึงดาวดวงนั้นแล้วอะมีมนุษย์ต่างดาว
สวัสดี ไปดาววงแหวนกัน ใกล้ถึงแล้ว ลงจอดสำเร็จ ว้าว ไปดาววงแหวนกันเลย ใกล้จะถึงแล้ว ลงจอดสำเร็จ เย้ พรรคพวกมารับเด็กน้อยบนพื้นดาวนี้ ได้เลยครับ รับสั่งครับหัวหน้า ยินดีต้อนรับสู่ดาวของเรา พรรคพวกมารับเด็กน้อยบนพื้นดาวนี้ ได้เลยครับ รับสั่งครับหัวหน้า ยินดีต้อนรับสู่ดาวของเรา ไปกันเลย ถึงดาวแล้ว ลงมาเล่นเป่ายิงชุบกัน เป่ายิงชุบ ใช่ พร้อมไหม พร้อม ไปดาวนี้กัน ลงจอดสำเร็จ สอนเล่นเป่ายิงชุบหน่อยสิ
อะเล่นยังไงเหรอ
กำลังจะกลับโลกแล้ว เฮ้ย มีมนุษย์ต่างดาวมาด้วย เยอะแยะเลย
ว้าว ขอบคุณนะ